พรีวิวฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 3 ของรอบนี้แล้วนะครับหลังจากที่เราได้ไปแล้ว 4 ทีมเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับทีมแรกเลยครับคือเนเธอร์แลนด์ที่สามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปได้นะครับ3-1ขณะที่อาร์เจนตินาครับก็สามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้2-1นะครับอังกฤษครับถล่มเซเนกัลไป3-0และฝรั่งเศสครับเอาชนะโปแลนด์ไป3-1วันนี้ยังมีคิวลงแข่งขันอีก 2 คู่ด้วยกันนะครับเริ่มต้นดูกันที่คู่แรกนะครับญี่ปุ่นกับโครเอเชียครับญี่ปุ่นนั้นเข้ารอบมาในฐานะที่ 1 ของกลุ่ม E นะครับก็หักปากกาเซียนพอสมควรเลยนะครับจากเกมที่พวกเขาเอาชนะได้ทั้งเยอรมนีแล้วก็สเปนครับถึงแม้ว่าจะหลุดไปแพ้คอสตาริกาแต่ก็ยังเพียงพอครับให้เข้าอันดับที่ 1 ของกลุ่มญี่ปุ่นในเกมวันนี้ครับพวกเขาไม่มีโคอิตาคุระครับแนวรับที่ติดโทษแบนนะครับสะสมใบเหลืองครบไปก็จะไม่ได้ลงสนามในเกมนัดนี้แหละครับส่วนผู้เล่นคนอื่นนั้นอยู่กันครบนะครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับขณะที่ทางด้านของโครเอเชียครับพวกเขาเข้ารอบนี้ด้วยการเป็นอันดับที่ 2 ในกลุ่ม F นะครับโครเอเชียเสมอกับเบลเยียมในนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับทำให้พวกเขานั้นสามารถผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่มและก็เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มของโครเอเชียในฟุตบอลโลกหนนี้จะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อมาถึงรอบลึกๆแบบนี้แล้วโอกาสเกิดได้เสมอนะครับไปดูเศษผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามกันหน่อยนะครับเริ่มกันที่ทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับประตูจะเป็นกอนดะเช่นเดิมครับ3แนวรับวันนี้จะเป็นโทมิยาสึครับโยชิดะและก็ทานิคุชิ4แดนกลางครับมีอิโตะทานากะโมริตะและนางาโตโมะขณะที่ในแนวรุกครับคาดว่าวันนี้คุโบะครับอาจจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงแต่ว่าตามข่าวแล้วเนี่ยคุโบะเองไม่ค่อยได้ซ้อมกับทีมนะครับก็อาจจะเลือกทางด้านของผู้เล่นคนอื่นนะครับริสึโดอันอาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงหรือว่าจะเป็น choice อื่นก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับไมดะครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าขณะที่ฝั่งซ้ายใช้ทางด้านของคามาดะฝั่งของโครเอเชียครับประตูเป็นริวาโควิชนะครับ4แนวรับมีจูราโนวิชโรเบนกวาดิโอครับแล้วก็โซซ่า3แนวกลางนะครับมีลูก้าโมดิชโบรโซวิชและก็โควาซิชนะครับด้านแนวรุกครับฝั่งซ้ายเป็นเปริซิชขวาเป็นคามาริกนะครับหน้าเป้าใช้เลฟจ้าคู่นี้เคยเจอกันมาในฟุตบอลโลกนะครับ2ครั้งด้วยกันนะครับโดยในฟุตบอลโลกปี 1998 นั้นเป็นโครเอเชียครับที่ชนะไปได้1-0จากนั้นเจอกันอีกครั้งในฟุตบอลโลกปี 2006 นะครับคู่นี้เสมอกันไป0-0ความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้ครับญี่ปุ่นนั้นด้วยทีเด็ดของลูกคึดเลยครับหลายๆคนก็ทราบว่าถึงแม้จะตามหลังทั้งสเปนตามหลังทั้งเยอรมนีครับ1-0แต่พวกเขาสามารถกลับมาชนะได้ทั้ง2เกมนะครับการครองบอลการครองเกมพละกำลังของญี่ปุ่นในชุดนี้ดูสดกว่าทางด้านโครเอเชียนะครับส่วนโครเอเชียนั้นจะได้ลูกเก๋าแหละครับที่มี3แดนกลางตัวหลักทั้งโควาซิชโบรโซวิชและก็ลูก้าโมดิชนะครับคอยควบคุมแดนกลางวัดกันที่แดนกลางและก็พละกำลังส่วนใหญ่เลยครับในเกมนัดนี้คู่นี้น่าจะออกมาสูสีนะครับแต่ถ้าให้ถามผมแล้วก็บอกว่าแน่นอนครับในใจในเชียร์ญี่ปุ่นอยู่แล้วและคาดว่าญี่ปุ่นนั้นจะเฉือนชนะไปได้แหละครับไม่2-1ก็น่าจะเป็นสัก1-0กันแล้วกันนะครับน่าจะเป็นสกอร์นี้ไปดูคู่ต่อไปนะครับลงเล่นช่วงเวลา 2:00 นบ้านเราครับทางด้านของบราซิลจะเจอกับเกาหลีใต้บราซิลทีมชุดนี้ครับในฐานะเต็งหนึ่งก็เข้ารอบมาแบบ สบายๆนะครับถึงแม้นัดสุดท้ายนั้นจะแพ้ให้กับแคเมรูนครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรแล้วนะครับบราซิลเข้าที่ 1 ในกลุ่ม G นะครับเข้ามาเจอเกาหลีใต้อันดับที่ 2 ในกลุ่ม S บราซิลถึงแม้ว่าจะเป็นเต็งหนึ่งแต่ว่าปัญหาของทีมนั้นเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บณตอนนี้นี่ผู้เล่นบาดเจ็บเนย์มาร์ครับผู้เล่นสำคัญเลยก็ยังคงบาดเจ็บนะครับไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะลงสนามได้หรือไม่ต้องเช็คกันจนวินาทีสุดท้ายแหละครับนอกจากนี้ครับ2คนที่ต้องออกจากทัวร์นาเมนต์ไปแน่นอนแล้วนั่นคืออเล็กซ์เตเลสและก็กาเบรียลเจซุสนะครับที่บาดเจ็บและก็ไม่สามารถลงสนามได้ตลอดการแข่งขันนี้แล้วตัวเจ็บอื่นๆก็มีทั้งอเล็กซานโดนะครับแบ็กซ้ายและก็ฝั่งขวามีดานิโลที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวอยู่เช่นกันบราซิลเข้ารอบมาในฐานะอันดับที่ 1 ของกลุ่มนะครับก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเนย์มาร์ในเกมนัดที่2นะครับแต่แนวรุกของพวกเขาก็จัดจ้านหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นราฟินญาริชาริสันหรือแม้กระทั่งแอนโทนีนะครับคาเซมิโร่เอยแดนกลางนี่หลักๆตัวเลือกเยอะเหลือเกินนะครับบราซิลชุดนี้นะแกร่งทั่วแผ่นนะครับนี่ขนาดมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแยะมากมายแล้วนะครับฟอร์มยังโหดขนาดนี้เลยครับขณะที่ทางฝั่งของเกาหลีใต้ครับพวกเขาสามารถเข้ารอบนี้มาได้ในวินาทีแทบจะสุดท้ายและก็ท้ายสุดเลยก็ว่าได้นะครับได้ประตูแซงนำ2-1 จากกวางอีชานครับลูกไหลสุดสวยของซองฮึนมินให้กวางอีชานยิงประตูชัยเหนือโปรตุเกสแล้วก็ลุ้นสกอร์อีกคู่หนึ่งครับให้อุรุกวัยนั้นไม่ชนะเกิน2ลูกและพวกเขาก็สามารถทำได้นะครับทำให้เกาหลีใต้นั้นผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับที่ 2 ของกลุ่มเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนั้นเกาหลีใต้ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับพวกเขาฟิตสมบูรณ์พร้อมดีนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับไปดูทางฝั่งของบราซิลกันก่อนนะครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับขณะที่แนวรับครับดานิโลครับน่าจะผ่านความฟิตเข้ามาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาได้คู่เซนเตอร์เป็นมาร์กินยอสกับเดียโกซินวาครับฝั่งซ้ายอเล็กซานโดครับก็น่าจะผ่านความฟิตเข้ามาเล่นใน11ตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับด้านกลางมีคาเซมิโร่ครับยืนปักหลักเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับประกอบกับทางด้านของลูคัสปาเกตาแล้วก็ต้องลุ้นครับว่าเนย์มาร์จะลงสนามได้หรือไม่ถ้าลงสนามได้ครับเนย์มาร์ก็จะอยู่ร่วมใน1แนวรุกด้วยเหมือนกันนะครับขณะที่ริมเส้น2ฝั่งครับราฟินญากับวินิซิอุสจูเนียร์รับหน้าที่นะครับหน้าเป้าเป็นริชาร์ลิสันฝั่งของเกาหลีใต้นะครับแน่นอนครับแนวรับได้คิมมินแจกลับมาแล้วนะครับก็จะบัญชาการเกมรับร่วมกับทางด้านของคิมจีซูนะครับที่เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายขณะที่แดนกลางครับมีควางฮีชานครับซองเฮินมินที่คอยสนับสนุนเรื่องของเกมรุกนะครับศูนย์หน้าก็จะเป็นคีซึงยองครับที่จะลงสนามเป็นหน้าเป้านะครับให้กับเกาหลีใต้ในเกมนี้สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับคู่นี้นี่เจอกันมาในปี 2002 ครับบราซิลเฉือนเอาชนะได้3-2นะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องจากนั้นอุ่นเครื่องอีกครั้งในปี 2013 ครับบราซิลก็ชนะไปได้2-0 เจอกันอุ่นเครื่องอีกครั้งครับในปี 2019 เป็นบราซิลที่ชนะไปได้3-0 แล้วก็อุ่นเครื่องล่าสุดในปีนี้เลยนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับเป็นบราซิลที่บุกไปถล่มเกาหลีใต้ได้ถึงถิ่นเลยครับ5-1 ความน่าจะเป็นในเกมนัดนี้ครับไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเป็นบราซิลที่จะเดินหน้าเข้าใส่เกาหลีใต้อย่างแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าประตูแรกจะมาเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้ประตูทิ้งห่างก็ยังประมาทเกาหลีใต้ไม่ได้นะครับเกาหลีใต้เองก็คงต้องอาศัยเกมรับแล้วครับว่าจะยื้อให้ได้นานที่สุดแล้วก็เกมรุกเล่นเกมสวนกลับนะครับเพราะว่าแนวรับบราซิลเองก็เหมือนจะมีช่องโหว่อยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยแหมเกาหลีใต้ น่าจะรอดยากนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเนย์มาร์หรือว่าตัวรุกต่างๆเนี่ย top form ขึ้นมาในเกมนัดนี้บอกเลยว่าเกาหลีใต้มีโอกาสเละเทะได้เหมือนกันนะครับถ้าให้ผมคาดการสกอร์ก็คาดว่าน่าจะเป็นบราซิลที่เอาชนะไปได้อย่างน้อยๆนะครับ3-1 หรือว่า 4-1 ก็ต้องมีแหละครับหรือไม่อาจจะเป็น 3-0 ก็ได้นะครับชมฟุตบอลให้สนุกนะครับแล้วก็ติดตามพรีวิวก่อนเกมรวมถึงสรุปผลการแข่งขันได้ที่คอกีฬานะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ